กลับบ้านให้ได้เลยเราก็จะมายิงตุ๊กตากันนะครับทุกคนตุ๊กตาเราชอบยิงมากนี่ถ้ามีร้อยนัดเรายิงได้ร้อยตัวเลยนะครับทุกคนแต่ว่างบเราไม่พอยิงตุ๊กตาไปยี่สิบบาทได้เก้าตัวนะครับทุกคนพี่เขาใจดีมากเลยเขาเอาตัวนี้ให้เราเราชอบมากเพราะว่าปกติตัวนี้ต้องแลกถึงสิบห้าตัวเลยแต่พี่เขาใจดีให้ตัวนี้เราขอบคุณพี่ร้านนี้ด้วยนะครับจะบอกว่าของเล่นที่นี่เยอะมากเลยครับทุกคนไม่รู้ว่าเราจะเล่นอันไหนถึงเราจะได้ตุ๊กตาตัวใหญ่กันเลยมาเรามาจับลูกโป่งกันดีกว่าครับทุกคนหนึ่งลูกยี่สิบบาทในนี้มีรางวัลแน่นอนแต่ว่าเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ตุ๊กตาตัวเล็กหรือตัวใหญ่ได้เบอร์อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่พี่เขาบอกว่าได้ตุ๊กตาแถบนี้เราก็มาเลือกกันเลยครับว่าเราจะเอาตุ๊กตาตัวไหนคือเลือกยากมากสรุปก็ได้น้องแกะตัวขาวแล้วมาปาลูกบอลกันดีกว่าครับทุกคนปาล้มสามแก้วได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ไปเลยง่ายมากเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะทำได้หรือเปล่าสองสามเฮ้ยทุกคนเลยอีกแก้วเดียวเองเราจะได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นเอาตุ๊กตาตัวใหญ่กัน
ต่อมา เรา ขอบ ต่อ เรา ต่อ หนึ่ง